กำลังเข้าสู่บริการสะกด ทีวี เข้ามาซับซาไคเลยนะนี่นี่อร่อยจุงเบย อัปปะกะปุย เมื่อวานเราได้ เพชร มา ผมก็เลยเอามาทำ ที่ขุดนะครับ เพื่อที่จะ อ้าว เพื่อที่จะขุดหินออกซิเดียนโดยเฉพาะ ย้ำโดยเฉพาะนะ ไม่ใช่โดยเฉพาะอย่างเดียวโดยอย่างอื่นด้วยนะ ตกลงไปซะ มีเยอะเนี่ย อืม ถูกไปครับ ได้มาห้าอันแล้วเนี่ย โอเค คุณในน้ำมันจะช้านะโอ้ย เราต้องไปขุดข้างบนดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ย อะไรเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวมาเจ็ดอัน แปดอัน เก้าอัน มีอยู่แค่เก้าอันนะครับอืมอืม เรา เอา ของเต็มอีกแล้วท่านผู้ชม รำคาญของเต็มจริงๆว่ะ ไป อีกสักอันหนึ่งครับสิบอันพอละ โอเค น่าจะพอในการทำโต๊ะเอนชานได้แล้วนะครับ หวังว่ามันจะพอนะ ไป ไปไปไปสู่ความฝัน ไปสู่ความจริง ไปสู่ความจริงแต่แล้วแล้วแต่แล้วแล้ว แปะโอเค กล่องครับจ๋า อ๋อที่เรายังทำโต๊ะ enchant ไม่ได้เพราะเรายังขาดเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สมุดใช่ ซึ่งสมุดเนี่ย ผมไม่รู้ว่า craft ยังไงวะ เออเออผมไม่รู้ว่า craft ยังไง แต่พอจะรู้ได้คือ เรายังพอทำประตูนรกได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวางผิด โอ้ยไม่สบายนะ หวังว่าคงพอ ต้องสูงอีก เอา What the fuck เออ ขุดยากจริงอะไรจริงเว้ย ไม่ต่อ ต้องสูงอีกเปล่าวะ เอาลืมอีกโอ้ย ชีวิตฉันมันจบ ลงแล้ว อะไรที่ หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว เอา ไปเก็บดินมาก่อนออกซิเดียนทำไมล่ะ ต้องไต่หินขึ้นมาใหม่ แล้วก็วางนี้ วางนี้ นั่น ไปได้เลยครับสิบชิ้น สิบอันก็สามารถไปประตูนรกได้อย่างสบาย เราจะลองลงไปชั่วคราวไหมครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ สิ่งที่ไม่มีค่านะ ไว้ที่นี่ให้หมด เอาไว้เก็บไว้ เราจะไปลุยเนเธอร์แล้วครับ เอาหิน cobblestone มาไว้กับตัวเอง เยอะครับเยอะๆเลย เอามาแทนถังนี่เลย เพราะว่า เดี๋ยวไปถึงเนเธอร์เนี่ย เอาเดี๋ยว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 รีบไปจังเลย รีบไปจังเลย ลืมครับลืม เรายังไม่มีของ enchant นะเพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งไปสู้กับมันโดยตรงเยอะไป เราจะตายเอาตายเอานะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะต้อง ครับ ไฟแช็ก ใช่ ซึ่งไฟแช็กทำไมยังคราฟไม่ได้เอ่ย ทำไมไฟแช็กยังคราฟไม่ได้ เหล็กผมว่าผมมีพอนะ หรือว่าจะเป็นที่ฐาน อ้าว ไฟแช็กมันคราฟยังไงวะ ไฟแช็กหนึ่งต้องมี stick หรือเปล่าครับ ต้องมีเหล็กดิ หนึ่งต้องมีเหล็ก สอง ต้องมีอะไรอ่ะ เราดูอันนี้ดิ เนี่ย ต้องมีเหล็กกับไอเนี่ยครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เวลาเราขุดกรวดครับ มันจะแถมอะไรมาให้ด้วยครับ นี่ไง พอกูอยากได้ก็ไม่มีให้กู โอ้ย นะคนละนี่ไง โอเค โอเค แค่นี้แหละครับ เราก็จะสามารถ คราฟไฟแช็กได้แล้ว นั่นไงเรา เอา เอา เอาอาหารติดไปด้วยไหมครับ จำเป็นนะ จำเป็น จำเป็น แล้วก็ เอา นี่มา พร้อมแล้ว โอ้ย โอ้ย ลุยเนเธอร์ว่ะ พอพร้อมแล้ว ลุย ไปกันเลยครับ ประตูไปที่ไหนก็ได้ โอ้ รออะไรอ่ะ ปิดตัวเองก่อนครับตอนนี้ เสียงร้อยที่โหดหวนกันมาก โอเคเราปิดตัวเราเองได้แล้วที่เหลือข้างหน้าข้างหลังเนี่ย เราทะลุผ่านไม่ได้ปะวะ ไอ้บ้านึกว่าปลากระโค ขณะนี้เราต้องปิดตัวเองครับ ถ้าที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ย เดี๋ยวเรากลับโลกเราก่อน กลับมาแล้ว วู้ ไปปิดไว้เฉยๆนะตอนนี้เรายังไม่พร้อมลุยกัน เดี๋ยววันหลังเราไปลุยกันวันนี้ เก็บเอ้ยไม่ใช่ เก็บหินไปครับ เหลือหินไว้ในตัวไม่ต้องเยอะนะ นอนครับ ผมว่าเราลืมวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง ตกปลายังไงเรา ตกปลาไป แล้วก็ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง หัวล้านโอเค เหมือนว่าเราจะ เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยวันนี้ ขอโทษท่านผู้ชมที่มาในเวลาแค่สิบสองนาทีนะครับ เพราะเวลาหมดแล้วจริงๆนะต้องไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะครับรายการ skod ที วี พร้อมกับประตูเนเธอร์ บ๊ายบายจ้า
ตึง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